สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของทางชลบุรีอีซูซุเซลสาขาอมตะนครนะคะสำหรับวันนี้นะคะ SC Benz ค่ะรับหน้าที่ดำเนินรายการในการที่จะพามาชมของสาขาอมตะนครของเรานะคะสำหรับแฟนเพจนะคะที่เข้าชมชลบุรีอีซูซุเซลสาขาอมตะนครนะอย่าพลาดนะคะกับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับเราด้วยนะสำหรับใครที่เป็นแฟนเพจที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดหัวใจให้เราด้วยนะ เสียงสัญญาณชัดใช่ไหมคะ ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีอีซูซุเซลสาขาอมตะนครค่ะ นี่เลยสำหรับบรรยากาศภายในของโชว์รูมอมตะนครนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาภายในสาขาอมตะนครนะคะ อันดับแรกลูกค้าจะเจออะไรนะ เจอในส่วนที่เป็นฝ่ายศูนย์บริการนะคะ ลูกค้าที่นำรถเข้ามาเช็คศูนย์บริการนะคะ จะผ่านจุดของทาง SA ที่คอยต้อนรับลูกค้าในการเข้าเอารถเข้ามาตรวจเช็คนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่สนใจในรุ่นรถหรือว่าอยากจะชมภายในโชว์รูมของเราว่ามีอะไรบ้างแวะกันเข้ามาได้เลยค่ะ ลูกค้าที่ยังไม่รู้นะคะว่าเส้นทางการมาของสาขาอมตะนครของเราอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้ฟังทางกับเบนนะคะว่าใครที่มาจากเส้นทางของทางกรุงเทพนะคะ มาทางเส้นบุรพาวิถีนะ ลงมาปุ๊บจากทางด่วนบุรพาวิถีนะคะ ชิดซ้ายไว้นะจ๊ะ แล้วก็เจอโลตัสพัทมอขับมาประมาณ 200 เมตร ก็เจอโชว์รูมเราของเราจะมีปลาวาฬนะคะ อยู่หน้าโชว์รูมเลี้ยวเข้ามากันได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่มาทางเส้นสุขุมวิทนะคะ ก็ขับตรงมาผ่านมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ และยูเทิร์นตรงเกือกม้านะ ผ่านโลตัสพัทมอก็จะเจอโชว์รูมของเราเช่นเดียวกันค่ะสำหรับเส้นทางนี้ไม่ยากเลยนะคะ ที่จะมาหาเราแวะเวียนกันเข้ามานะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่แวะมาทักทายกับเราได้ เรามี SC นะคะ ที่จะคอยให้คำปรึกษากับทางลูกค้าทุกๆท่านค่ะเข้ามาในโชว์รูมของเรากันแล้วนะคะ อันดับแรกที่จะเข้ามานะ เรามีทั้งการจัดแสดงโชว์ของรถรุ่นต่างๆนะที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปตัวเตี้ยตัวสูง 4 ประตู หรือแม้แต่ที่เป็นรุ่นของ 4 Wheel V Cross อะไรอย่างนี้นะคะ สนใจก็แวะกันเข้ามา สนใจรุ่นไหนนะคะ เข้ามาชม ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ เรายังมีรถที่แต่งโชว์ให้ด้วยนะเผื่อบางทีลูกค้าท่านใดที่เป็นสายแต่งซิ่งนะคะ อยากจะรู้ว่าแต่งแบบไหนแนวไหนที่อยากจะได้ออกมาแล้วสวยๆหล่อๆเฟี้ยวฟ้าวกันออกไปนะคะ เข้ามาปรึกษากับทางเราได้ค่ะ SC ของเราทุกๆท่านนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาในเรื่องของการแต่งรถโชว์นะ รวมไปถึงล้อแม็กที่ลูกค้าชื่นชอบด้วยนะ เรามีจัดแสดงโชว์ให้ด้วยนะจ๊ะแวะกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของโชว์รูมอมตะนครนะคะ เรามาดูรถโชว์กันดีกว่านะว่าภายในของสาขาอมตะนครของเราเรามีรถโชว์รุ่นอะไรกันบ้างค่ะ คันแรกเลยจ้าคันนี้นะคะ นี่เลยเห็นแบบนี้นะคะ แต่งออกมาเฟี้ยวฟ้าวมากๆเลยใครที่เป็นสายแต่งซิ่งนะคะ อย่าลืมนะว่าเรามีข้อมูลมีที่ปรึกษาการขายที่จะให้คำแนะนำในการแต่งออกมายังไงให้หล่อแต่งออกมายังไงให้สาวเหลียวมองนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นแคปเตี้ยนะคะ เกรด S นะคะออปชั่นไม่มีอะไรมากแต่แต่งออกมาสวยเด็ดทีเดียวเชียวนะคะ รุ่นนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เราจะแต่งล้อแม็กด้วยนะคะ ยังไม่พอนะมาตรงนี้เลยสปอยเลอร์หลังพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันค่ะ ยังไม่พอนะคะ ถ้าใครสนใจในเรื่องของฝากระโปรง